อาการคันในโรคไตนะคะ เพราะไตเสื่อมนะคะ ก็จะขับฟอสฟอรัสส่วนเกินออกได้ไม่ดี สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ อาการคันในโรคไตนะคะ ส่วนใหญ่ก็มาจากภาวะฟอสฟอรัสในเลือดสูง เพราะไตเสื่อมนะคะ ก็จะขับฟอสฟอรัสส่วนเกินออกได้ไม่ดี จะเจอได้ค่อนข้างบ่อยในไตระยะท้ายๆ ซึ่งกลุ่มอาหารต่อไปนี้นะคะ โดยเฉพาะโรคไตระยะท้ายๆ ควรเลี่ยงหรือกินให้น้อยที่สุด เพราะว่าถ้าเรายิ่งกินเยอะๆนะคะ ก็จะทำให้เรามีอาการคันได้ 1. นมและผลิตภัณฑ์จากนมทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นนมสด โยเกิร์ต ชีส นมเปรี้ยว หรือไอศครีมนะคะ ที่มีนมเป็นส่วนผสม 2. เนื้อสัตว์แปรรูปค่ะ อย่างไส้กรอก แฮม ลูกชิ้น รวมถึงอาหารแช่แข็งด้วยค่ะ เพราะว่ามีฟอสเฟตสังเคราะห์ที่ร่างกายของเรานะคะ ดูดซึมได้เกือบ 100% เลย 3. ก็คือเครื่องดื่มสีเข้ม เช่น โกโก้ น้ำอัดลม ชานม หรือกาแฟที่ใส่นม ก็มีฟอสฟอรัสสูงเช่นกันค่ะ 4. กลุ่มถั่วและธัญพืชที่ไม่ขัดสี เช่น ถั่วทุกชนิดเลย ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วขาว เต้าหู้ นมถั่วเหลือง งาดำ ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต เมล็ดแตงโม เมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ หรือลูกเดือยนะคะ ก็มีฟอสฟอรัสสูงเช่นกัน 5. เบเกอรี่และขนมปัง ที่ใช้ผงฟูหรือยีสต์ เช่น ขนมปัง โดนัท เค้ก ซาลาเปา หมั่นโถว เป็นต้น และ 6 นะคะ สุดท้ายก็คืออาหารที่มีโปรตีนสูง เช่น แมลงทอด เครื่องในสัตว์ทุกชนิด ไข่ปลา ไข่แดง ขนมที่มีไข่แดงผสม อย่างเช่น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง บะหมี่ไข่ หรือแม้กระทั่งครีมสลัดค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาตัวช่วยในการดูแลการทำงานของไต แนะนำ UMI เป็นอาหารเสริมในรูปแบบเจลนำเข้าจากอเมริกาผ่านอย.ในไทย หากใครสนใจ UMI ต้องการรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ